อยากให้ปากมันขยับได้มากเลย
ก็คือ อยากให้สวยที่สุดอะเนาะทำทั้งที
<laughs>
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อันนี้ เราขออนุญาตถ่ายหลังทำเสร็จทันทีของน้องจอยนะครับวันนี้น้องจอยนะครับมา ตัดสินใจมาเสริมความงามกับ Banana Clinic นะครับตอนนี้เราอยู่กันที่สาขาอมตะนครชลบุรีนะครับ นี้ใครดูไลฟ์สดก็นี่คือเคสหลังทำทันทีนะครับเป็นเคสเสริมใหม่นะครับของน้อง จอยนะครับน้องจอยตามเพื่อน มาสวยที่ Banana Clinic เพราะว่ามีเพื่อนหลายคนทำจากสาขา อมตะนครไปใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ทำกับคุณหมอกล้วยเนาะ ก็จะได้ทรงที่ ต้องการนะครับอันนี้คือเป็นเคสเสริมใหม่นะครับเสริมรองปลายกระดูกอ่อนหลังหูนะครับจะเห็นว่า มิติจมูกจะโด่งขึ้นนะครับแล้ว slope ขึ้น นะครับตอนนี้คือ หลังทำเสร็จทันทีนะครับจะมีอาการแดงเล็กน้อยนะครับที่บริเวณจมูกแต่ก็จะไม่ได้มีอาการเขียวช้ำนะครับ อันนี้จะเห็นว่าทรง ยังบวมนะครับอาการบวมหลังทำทันทีนะครับ เดี๋ยวถาม น้องจอยสัมภาษณ์น้องจอยนิดนึง เมื่อกี้เห็นหน้าตัวเองหลังทำเสร็จทันทีหรือยังครับ
เห็นแล้วค่ะ
เป็นไงบ้างชอบไหม
ก็โอเคนะ
ชอบไหมจริงๆก่อนทำนี่กลัวไหมครับ
กลัวมากเลยค่ะแบบกลัวแบบ
กลัวเจ็บหรือว่ากลัวเข็ม
กลัวจัดเลยอะ <laughs> กลัวเข็มค่ะ
กลัวเข็มเนาะกลัวเจ็บด้วยไหม
ใช่ กลัวเจ็บด้วย
แล้วพอมาทำจริงๆรู้สึกเป็นไงบ้างครับ
ไม่เจ็บเลยค่ะเหมือนจะหลับด้วย
มันเพลินแล้วใช่ไหมตอนทำ ตอนแรกอันนี้คือใช้กระดูกเลือกศัลยกรรมโดยการใช้เทคนิครองปลายด้วยกระดูกอ่อนหลังหูนะครับนี่คือแผลบริเวณหลังหูนะครับจะซ่อนอยู่ ตรงข้างขวานะครับซึ่งหลังจากที่เราเสริมไปแล้วเนี่ยก็ไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับบริเวณแผลหลังหูเลยนะครับสระผมก็เอาผ้าคลุมไว้นะครับบริเวณนั้นกันโดนน้ำเฉยๆนะครับอันนี้เดี๋ยวเราให้ดูมิติจมูกที่ slope ขึ้นนะครับเดี๋ยวขออนุญาตดูรูปก่อนทำเพื่อเปรียบเทียบกันนิดนึงนะครับ จริงๆทำไมถึงตัดสินใจมาเสริมจมูกที่ Banana Clinic นี่ครับ
อยากเปลี่ยนโงเ่เฮงค่ะเพราะว่า คือเป็นคนหน้าไม่มีมิติเลยอะเวลาถ่ายรูปใช
มองหน้าตรงไม่มีมิติ
่
นะครับก็เลยอยากเปลี่ยนโงเ่เฮงเนาะเดี๋ยวเรามาดูหน้าก่อนทำนิดนึงนะครับ อันนี้คือหน้าน้องจอยก่อนทำนะครับจริงๆเป็นคนโครงหน้าสวยอยู่แล้วนะครับแต่ว่าพอถ่ายรูปหน้าตรง จะไม่เห็นมิติของสันจมูกใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แต่ว่าปีกจมูกที่ ถูกยกขึ้นมาปุ๊บก็จะหุบลงทันทีนะครับ ตอนนี้อาจจะมีอาการบวมอยู่บ้างแต่ก็เริ่มเห็นสันมิติที่เปลี่ยนไปแล้วนะครับแล้วเราดูด้านข้างนะครับเดี๋ยวดูด้านข้างของน้องจอยนิดนึง เห็นไหมครับ ปลายจะไม่พุ่งนะครับแล้วก็สันจะ ไม่ค่อย slope นะครับตอนนี้คือ หลังทำเสร็จทันทีนะครับ มิติจมูกก็ จะ slope ขึ้นนะครับแต่ตอนนี้บริเวณระหว่างคิ้วนี้จะมีอาการบวมยาชานิดหน่อยนะครับต้องรอยุบประมาณ15วันนะครับก็จะยุบลงนะครับ ถึงเสริมใหม่รองปลายก็ไม่มีอาการเขียวช้ำแน่นอนนะครับ อันนี้คือสำหรับลูกสาวใครที่อยากมาเสริมช่วงนี้ก็เตรียมความพร้อมโดยการต่อขนตานะครับมาพร้อมนะครับจมูกเป๊ะพอดีนะครับ จะได้สวยทันทีนะครับ ก็เดี๋ยวงานเสริมใหม่นี้เราก็ต้องรอนะครับบล็อกจมูกหลังบล็อกจมูกไปแล้ว5วันนะครับก็ค่อยๆแกะออกได้นะครับอันนี้คือเรายังไม่ได้บล็อกจมูกเนาะ อันนี้มีเพื่อนทำไปหลายท่านไหมครับ
หลายคนแล้วค่ะ
หลายคนทำที่ Banana Clinic นี่เนาะ
ใช่ตามมา
ตามเพื่อนมาโอเคแล้ว ตอนนี้ปัจจุบันของเพื่อนนี่ทำไปนานหรือยังครับ
<laughs> ก็จริงๆกับ3 เดือนแล้วค่ะแต่จมูกเข้าที่คือเป๊ะมาก
จมูกเป๊ะมากเลยนะครับ
ใช่
ก็เลยมั่นใจคุณหมอกล้วยเนาะ
ใช่ค่ะ
โอเคก็สำหรับคนที่กำลังสนใจนะครับมาเสริมจมูกช่วงนี้นะครับเผื่อบางคน work from home นะครับมีเวลาก็ มาสวยกันที่ Banana Clinic ได้นะครับช่วงนี้ก็ช่วงต้นปีนะครับก็จะมีโปรโมชั่นหลายๆอย่างนะครับสามารถทักมาสอบถามนะครับได้ทาง inbox ได้เลยนะครับก็ อยากให้น้องจอยฝากถึงเพื่อนๆที่กำลังตัดสินใจมานิดนึงครับ
ค่ะคืออยากให้มาหาหมอกล้วยนะคะเพราะว่าจริงๆคิดว่าเจ็บแต่มันไม่เจ็บเลยคุณหมอมือเบามาก ใช่แล้วก็อยากได้ทรงแล้วก็ได้ทรงที่ต้องการด้วยค่ะ
ก็เอารูปให้คุณหมอดูก่อนเนาะ
ใช่
โอเค ก็เดี๋ยวยังไงฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะครับโอเคงั้นเดี๋ยวไว้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ